ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับสารดี by tc podcast พบกับสาระความรู้เทคนิคที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
วันนี้กินอะไรดีคำถามคลาสสิกเลยใช่ไหมครับ ที่มักจะมาพร้อมกับโจทย์เรื่องงบประมาณที่จำกัด วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า AI ที่เราคุ้นๆกันเนี่ยจะเข้ามาเป็นผู้ช่วยแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเลย ก็คือไอ้คำถามที่เราเนี่ยต้องถามตัวเองกันทุกวี่ทุกวัน มื้อนี้กินอะไรดี คือมันเป็นคำถามที่ดูเหมือนง่ายนะ แต่เชื่อเถอะ บางทีก็เป็นอะไรที่น่าปวดหัวที่สุดแล้ว ใช่เลย นี่แหละประเด็นเลย คือใจหนึ่งเนี่ยก็อยากกินอะไรใหม่ๆ ไม่อยากซ้ำซากจำเจใช่ไหมครับ แต่อีกใจหนึ่งพอมองกระเป๋าสตางค์ปุ๊บ มันก็บอกให้เราใจเย็นๆก่อนนะ โห เป็นความรู้สึกที่ขัดแย้งกันสุดๆ ที่เชื่อว่าหลายคนเจออยู่ทุกวันเลย มันคือการหาจุดสมดุลที่perfect ให้ได้เนี่ยแหละครับ คือเราก็อยากได้อาหารที่แบบว่าหลากหลาย ไม่ซ้ำๆเดิมๆ แล้วก็ถ้าดีต่อสุขภาพด้วยก็จะเยี่ยมมากเลย แต่ทั้งหมดเนี่ยต้องอยู่ในงบที่เรามีด้วยนะ ซึ่งบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่าย และนี่แหละครับคือจุดที่เทคโนโลยีจะเข้ามามีบทบาทแล้ว เรากำลังจะเปลี่ยนไอ้ปัญหาโลกแตกเนี่ยให้กลายเป็นเรื่องง่ายๆ ด้วยเครื่องมือที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยด้วยซ้ำนั่นก็คือ AI ที่จะมาเป็นเหมือนผู้ช่วยคิดเมนูส่วนตัวให้เราเลย สำหรับเรื่องนี้นะครับ ให้ลองนึกภาพว่า ChatGPT เนี่ยก็เหมือนกับเป็นผู้ช่วยส่วนตัวด้านการวางแผนเมนูอาหารเลย เป็นเครื่องมือที่แบบครีเอทีฟสุดๆ แค่เราบอกไปว่าเราต้องการอะไร มีเงื่อนไขอะไรบ้าง เดี๋ยวเดียวเท่านั้นแหละครับ มันก็จะสร้าง list อาหารที่โอ้โห เหมาะกับเราโดยเฉพาะขึ้นมาให้เลย โอเค ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้ว ภาคปฏิบัติกันบ้างดีกว่า มาดูกันเลยครับว่าการจะใช้เจ้าเครื่องมือนี้เนี่ยมันง่ายขนาดไหน แล้วเราจะสั่งงานมัน หรือที่เขาเรียกกันว่า prompt เนี่ยจะทำยังไงให้ได้ผลลัพธ์ออกมาแบบเป๊ะๆอย่างที่เราอยากได้ จริงๆ แล้วกระบวนการมันง่ายมากๆ เลยนะ มีแค่ 3 step หลักๆ เท่านั้นเองครับ step แรกเลยนะ บอกเป้าหมายใหญ่ไปก่อนเลยว่าอยากได้อะไร จากนั้นค่อยๆ ใส่เงื่อนไขเฉพาะเจาะจงที่เราต้องการเพิ่มเข้าไป แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการปรับจูนรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ อย่างเช่นทำให้เมนูมันดีต่อสุขภาพมากขึ้น อะไรทำนองนั้น อ่ะลองดูตัวอย่างนี้ครับ ช่วยจัดเมนู 7 วัน งบไม่เกินวันละ100 บาท เห็นไหมครับ นี่คือคำสั่งเริ่มต้นที่แบบโคตรจะเคลียร์และตรงไปตรงมาเลย สังเกตดูนะ มันบอกครบเลยทั้งเป้าหมายคืออะไร เมนู 7 วัน แล้วก็ข้อจำกัดที่สำคัญที่สุด งบไม่เกินวันละ100 บาท แค่นี้เองครับ AI ก็พร้อมทำงานให้เราทันทีเลย คือแผนอาหารแรกที่ AI ให้มาเนี่ย ให้คิดซะว่ามันเป็นเหมือนฉบับร่างที่ดีมากๆเลยนะ แต่ความสนุกที่แท้จริงมันอยู่ตรงนี้ครับ คือการที่เราได้ปรับแต่งเพิ่มเติมทำให้แผนนั้นมันเป็นของเรามากที่สุด ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะเพิ่มเงื่อนไขอะไรเข้าไปได้อีกบ้าง โอ้โห เราใส่เงื่อนไขได้แบบเยอะมากเลยนะครับ จะเป็นเรื่องข้อจำกัดส่วนตัวก็ได้ เช่น ไม่เอาเนื้อหมูนะ หรือจะเป็นเป้าหมายด้านสุขภาพอย่าง ช่วยคุมน้ำตาลให้หน่อย หรือที่เจ๋งไปกว่านั้นคือ เราสามารถบอกให้ AI ใช้วัตถุดิบที่เรามีอยู่แล้วในตู้เย็น มาคิดเมนูให้ก็ได้เหมือนกัน สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ พอมาถึงตรงนี้เชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นแล้วใช่ไหมครับ ว่าเจ้า AI เนี่ยจะเข้ามาช่วยให้ชีวิตการกินของเรามันดีขึ้นได้ยังไง ทีนี้เรามาสรุปกันให้ชัด ๆ ไปเลยดีกว่าว่า ประโยชน์และบทบาทจริง ๆ ของมันคืออะไรกันแน่ ลองดูตารางนี้สิครับ มันแบ่งหน้าที่ได้ชัดเจนสุด ๆ ไปเลย ในฝั่งสิ่งที่ทำได้เนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดนักวางแผนเลยนะ ทั้งช่วยคิดเมนู สร้างไอเดียใหม่ ๆ หรือแม้กระทั่งจัด list ของที่ต้องไปซื้อให้เสร็จสรรพ แต่พอมองมาอีกฝั่ง สิ่งที่ทำไม่ได้เนี่ย ก็ชัดเจนมากๆครับว่ามันลุกขึ้นมาทำอาหารให้เราไม่ได้ เดินไปจ่ายตลาดแทนเราก็ไม่ได้ แล้วก็แน่นอน ล้างจานให้เราก็ไม่ได้เหมือนกัน ดังนั้นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยก็คือ เราต้องมอง AI เป็นเหมือนผู้ช่วยคิด หรือเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวที่คอยจัดการเรื่องน่าปวดหัวในการวางแผนให้เราครับ มันช่วย save เวลา save พลังสมองเราไปได้เยอะมากๆ ส่วนขั้นตอนการลงมือทำจริงๆอ่ะอย่างการเข้าครัวการทำอาหาร นั่นก็ยังเป็นความสนุกของเราเหมือนเดิม AI ไม่ได้ทำอาหาร แต่ช่วยให้คนกินดีขึ้นทุกวัน ผมว่านี่คือบทสรุปที่ใช่ที่สุดแล้วครับ คือมันอาจจะไม่ได้สวมผ้ากันเปื้อนแล้วมาเข้าครัวทำให้เรากินหรอกนะ อันนั้นก็จริง แต่มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ที่จะช่วยทุกคน ไม่ว่าใครก็ตามสามารถวางแผนการกินที่ดีขึ้น หลากหลายขึ้น ได้ในทุกๆวันเลยจริง ๆ เอาละครับมาถึงตรงนี้ก็น่าจะได้เห็นไอเดียแล้วเนาะว่าเราจะเอาเทคโนโลยีใกล้ตัวเนี่ยมาช่วยแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันแบบง่าย ๆ ได้ยังไงคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองไปคิดกันเล่น ๆ ก็คือ แล้วเมนูต่อไปที่จะลองให้ AI ช่วยคิด จะเป็นเมนูอะไรดีล่ะครับ